This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนยูกิก็จะ มาพาทุกคนนะคะ เล่นเกมนินจานั่นเองเนาะเกมนี้จะอยู่ในค่ายของ RT นะคะ และวันนี้ยูกิเตรียมทุนไปที่ 1,000 นะคะ ทุกคน ยูกิว่าเดี๋ยวเรามาทำการแบบ เริ่มเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่าเนาะมา เดี๋ยวนะใส่ bet สักประมาณเท่าไหร่ดีทุน 1,000 bet สัก 20ละกันเนาะหรือว่า bet 10ดี เอา 20 ดีกว่านะคะ เพราะว่า bet 10ก็อาจจะน้อยไปเนาะเพราะว่าทุนเราก็มาค่อนข้างเยอะนะคะ 1,000 เลย อ๋อทุกคนเกมเนี้ยจริงๆคนดูอะได้แนะนำยูกิมาแบบนานแล้วนะแต่ว่าคุณก็จะลองเล่นนะคะ ฟรีเกมอะทุกคนเหมือนมันจะมาแบบช่อง1 2 3เนาะแบบเรียงๆกันนะคะถึงจะแบบ เป็นการเข้าฟรีเกมนั่นเอง แต่ว่าแลดูแบบเหมือนเข้าหน้าลายยากนะแล้วก็จะมีการเสกแบบหน้าลายด้วยเนาะ ยังไงฟรีเกม ชึบอู้ ล่าสุดลงแล้วนะคะซึ่งตัวฟรีเกมอ่ะจะมากี่ตัวกี่อะไรยังไงก็ได้นะคะแต่ว่าแค่แบบมาแบบเรียงกัน1 2 3นะคะ อ๋อแล้วก็ตัวฟรีเกมมันก็จะสุ่มนะทุกคน มา รอบแรกได้6 free spin นะคะ อ่ะได้อยู่ทุกคน รอบสุดท้าย ขอปังๆมีคูณ2ด้วยทุกคน อ่ะได้เท่าไหร่ จบฟรีเกมไปที่342นะคะทุกคน ก็ เท่ากับว่ากลับมาเท่าทุนเนาะ ช่วงเนี้ยยูกิไม่ค่อยได้ ก็คือไม่ใช่ว่าช่วงนี้เนาะก็คือไม่ได้แจกให้คนดูอะนานมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ยูกิก็เลยจะถือโอกาสเนาะมาแจกแบบช่องสำรองนะคะใครมาทันก็ทันนะคะทุกคนจะแจกเป็นTrue Money Wallet นะคะซึ่งจะปักหมุดไว้ในข้างล่างเลยนะคะจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะคะอย่าลืมนะมาทันก็ทันนะคะทุกคนแต่ว่าช่องสำรองอะ เชื่อว่าอาจจะทันอยู่แหละนะคะทุกคนแต่ว่าจะกี่รางวัลอะไรยังไงนั้นก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่องหลักก็จะแจกนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะทั้งช่องหลักทั้งช่องสำรองเลยวันนี้จะแจกทั้ง2ช่องเลยนะคะ เดี๋ยวยุกิก็จะกลับมาทำแบบว่าจัดกิจกรรมแจกแบบเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะอาจจะมีแบบไลฟ์สดบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้คือแบบยังหาโอกาสที่จะไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะทุกคนจะแจกเป็นแบบอั่งเปาไปก่อนละกันเนาะจะแจกแบบบ่อยขึ้นนะคะ จะไม่แบบเงียบหายแบบตอนนี้อีกแล้ว <laughs> จะพยายามแจกให้บ่อยนะคะอ่ะ เสกมาอีกแล้วชึบชึบชึบได้นิดเดียว48นะคะ ไปค่ะแบบเทอร์โบไปเลย เอาจริงทุกคนฟรีเกมลงยากเหมือนกันนะคะเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะแค่แบบว่ายังไม่ถูกช่วงเวลาที่เกมจ่ายเนาะทุกคน ฟรีเกมก็เลยแลดูเหมือนจะลงยากนะคะ โห ทุกคน ล่าสุดดอกนี้หน้าลายสวยมาก super win 1,920 นะคะ โอ้ ดอกนี้ดอกเดียวคืนทุนบวกกำไร และก็ทุกคน <laughs> ยุกิก็ขอไม่ไปต่อละกันนะสำหรับคลิปนี้เนาะได้กำไรมาที่1,440 เนาะคืนทุนด้วยนะคะ ก็อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบเนาะอย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนได้แล้วหนีเลยจ้า